สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ก็ออกปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ถ่ายทอดสดไวนิดนึงนะครับ ที่เงียบไม่ใช่แรงนะหลุมหลุม <laughs> ผมจะเอี้ยวตัวไปถ่ายด้านหลังน้อยนิดนึงนะเพราะตอนนี้ผมกลับมาเจ็บเหมือนเดิมแล้วที่เดิมนะครับที่เจ็บเหมือนเดิมนะครับ หัวใจมารัวแล้วนะครับเช้านี้นะครับ ตอนนี้ความเร็วเป้าลากอยู่ที่สี่สิบนะครับ ก็คือเราใช้กลับมาใช้กฎกติกาเดิมนะครับเพราะว่าความเร็ว ไม่เกินสี่สิบนะครับไม่เกินสี่สิบนะครับสามารถยิงได้ก็คือปั๊มปตท วัดปิงนะครับวัดปิงนะครับ ตั้งความเร็วได้ลงสะพานอาเตียนะครับ น้องจูนะครับ พี่หนุ่มนะครับพี่ไพศาลนะครับ โอ้ยหนาว เนี่ยเช้าๆนะก็อากาศดีอย่างเงี้ยครับ ยาวๆไปนะครับยาวๆไปวันนี้ชมกันยาวๆไปเลยครับ ความเร็วคันสุดท้ายอยู่ เดี๋ยวนะครับสี่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ลำหน้าเป็นน้องบอยล่างนะครับ ลำสุดท้ายเป็นน้องน้ำแข็งนะครับ วันนี้พี่หนุ่มบัวสยามลิฟซิ่งนะครับก็มีของรางวัลมาแจกน้องๆนะครับ ใครเข้าที่หนึ่งรับชุดตรวจ เอ ที เค นะครับ <laughs> พี่หนุ่มบัวสยามลิฟซิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มนะครับ มีของมาแจกน้องๆประจำนะครับ เนินซ้ายนะ ระวังรถนะ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะดูรถหลังอยู่นะครับเพราะว่าเราจะต้องตรงนะครับรถมันชอบมาตัดหน้านะครับ ผมมาขี่มาบล็อกรถไว้นะครับ วันนี้ใส่กันสี่สิบยาวๆนะครับสี่สิบยาวๆนะครับ ตอนนี้จะขึ้นสะพานอาเตียนะครับ พอขึ้นสะพานอาเตียเราก็สามารถตั้งความเร็วได้นะครับเข้าสู่กฎกติกามารยาทของเรานะครับ เราต้องมีกฎแล้วครับชั่วโมงนี้นะครับยิงกันกระจายทุกวันนะครับ เราต้องการฝึกให้คนแข็งแรงนะครับฝึกให้คนแข็งแรงครับให้ เพื่อนๆพี่นักปั่นเราแข็งแรงนะครับ ยาวไปครับยาวไปครับ ยาวๆไปเลยจูหมอบไปแล้วนะครับ ความเร็วอยู่ สี่สิบสามนะครับ ไมล์มอไซค์ห้าสิบนะครับ ตอนนี้น้องบอยลากอยู่นะตามด้วยน้องกันนะครับเป้าเทอร์โบนะครับ อีกลำหนึ่งนี่ อีกลำนึงยังไม่ได้ถามชื่อครับ แต่รู้ว่าน้องเขาอยู่เบียร์ช้างนะครับ ใส่กันยาวๆครับยาวๆไปเลยครับยาวๆไปเลยนี่ดูรถหลังก่อนนะ รถหลังก่อนนะครับ ถ้ารถเปิดไฟไม่ไม่ต้องกลัวรถไม่เปิดไฟมองไม่เห็นนะครับ รถหลังว่างครับว่างยาวครับ ใส่กันยาวๆไปเลยครับ สี่สิบครับสี่สิบ สี่สิบนิ่งตลอดนะครับ ตอนนี้น้องกันขึ้นมานะครับคนล่างครับ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับเราก็มีปั่นกันทุกวันนะครับจันทร์ถึง จันทร์ถึงศุกร์นะครับถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนวันเสาร์นั้นก็จะเป็นเสาเดือดสุราษฎร์ธานีนะครับ เราก็ยินดีต้อนรับนะครับเสาเดือดสุราษฎร์ธานีครับทุกวันเสาร์เราเจอกันนะครับ เสาเดือดสุราษฎร์ธานี ต่อไปก็เป็นเป้าเทอร์โบนะ อีกห้าสิบเมตรเราจะถึงป้ายนะครับ ถึงป้ายปตทวัดปิงครับเป้าตามตั้งความเร็วที่สี่สิบสี่ครับ อันนี้คือความเร็วสี่สิบสี่นะครับ สี่สิบห้าครับ ความเร็ว จักรยานนะครับไม่ใช่ความเร็วมอเตอร์ไซค์นะครับ ถึงเทศบาลวัดประดู่ครับ ความเร็วสี่สิบห้าครับ นิ่งยาวครับนิ่งยาวครับนิ่งยาวไปเลย ข้างหลังรถเพียบ อากาศเช้าเย็นนะครับ ไปไกลนิดนึงครับเพราะถ้านักปั่นไม้ใกล้ลมมอไซค์มันจะดูดนะครับ ตอนนี้มันมีรถกระบะวิ่งมาไม่ยอมแซงแล้วมันตีคู่อยู่นะครับ ลำหน้าคือน้องบอยครับ รถกระบะไม่แซง ตอนนี้รถมาครับรถหลังมา โอ้รถหลังมาเต็มถนนเลย เป้าเขาเป้าเทอร์โบเข้าเส้นที่ความเร็วห้าสิบแปดนะครับ ความเร็วห้าสิบแปดนะครับเป้าเทอร์โบนะครับ ลำที่สองนี่ผมไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นนะครับ ก็ขอบคุณคุณที่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดครับการปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ